อย่าตายเลย ไปสตาร์ทรถ ปล่อยเพลงพิน อย่าเข้ามา
ไม่งั้นนั่นนี่ตาย
ปล่อยเพลงพิน แล้วฉันใช้ทุกอย่างอย่างที่แกต้องการ
ตายไปแล้ว ไปไป
ประวัติ มันยังไม่สายเกินไปหรอก เรื่องทุกเรื่องเป็นแค่การเข้าใจผิด แล้วฉันจะไม่ติดใจเอาความอะไร ฉันขอร้องปล่อยผู้หญิง
อย่าเข้ามา
เชื่อฉันเถอะ ถึงคราวที่แกจะต้องเลือกทำตามข้อเสนอของฉันบ้าง
แกต้องรู้อะไรไว้อย่างหนึ่งศาสตร์ คนอย่างฉัน ไม่มีวันยอมแพ้ ไป
เพลง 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 เพลง
คุณศาสตร์ คุณมาช่วยเพลงแล้ว ศาสตร์ คุณมาช่วยเพลงแล้ว
เพลง ไม่ต้องกลัวนะ เธอปลอดภัยแล้ว
ฮะคุณสาช่วยเพลงได้แล้วเหรอครับ เออเพลงปลอดภัยใช่ไหมครับ ผมขอคุยกับเพลงหน่อยสิครับ แล้วครับ ผมฝากเพลงกับคุณศาสตร์ด้วยนะครับ
อาจารย์คะ เพลงเป็นอะไรเหรอคะอาจารย์
อาจารย์ครับ
เพลงเป็นอะไรคะอาจารย์
เพลง
เพลง
เพลงทำไมคะอาจารย์อาจารย์
เพลงไงครับ
เพลง
ยังไงครับ
เพลงทำไมคะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับ ครับพยาดมอาจารย์นั่งก่อนครับ
พี่พี่อาจารย์อย่าดมค่ะเพลงเป็น อะไรอะ
อาจารย์อาจารย์
เพลง
โธ่หนูเพลง ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันนะ <laughs> แต่ยังดีนะเนี่ยเอาชีวิตรอดกลับมาได้ป่าป่าไปเร็วเร็วเข้าบ้านนะ
ประวัติทำอะไรเธอกันแน่
ศาสตร์ ศาสตร์ กอดเพลงนะคะ
เพลง
สัมผัสเพลงนะคะ
เพลง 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 อย่านะเพลง เพลง เพลง เธอรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไปอ่ะ เพลง เพลงอาการแย่มาก เหมือนเมายาอะไรสักอย่าง ควบคุมสติตัวเองไม่ได้เลย
พี่ศาสตร์ ผมว่าเรารีบพาไปโรงพยาบาลดีกว่าพี่
แล้วถ้าประวัติมันส่งคนมาล้างแค้นล่ะ ไม่ ฉันจะอยู่ดูแลเธอเอง
น้อยครับไปเตรียมผ้าน้ำอุ่นเร็ว
อ๋อได้ครับได้ครับ
เร็ว เบล
เพลง
ช่วยคุณเพลง
คุณแม่คะ เป็นไงบ้างเนี่ย
มา ระวังนะพี่
โอ้ดูเพลง
ไม่ต้องกังวลแล้วนะ ฉันจะไม่ให้เธอจากฉันไปไหนอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวนะเพลง เพลง เธออย่าทำแบบนี้นะ
ทำไมล่ะคะ คุณไม่รักเพลงแล้วเหรอ คุณเกลียดเพลง คุณเกลียดเพลงแล้วเหรอคะ เพลงต้องการคุณ นะคุณศาสตร์ คุณไม่ต้องการเพลงแล้วเหรอคะ เพลงต้องการคุณนะคะ คุณศาสตร์ คุณเกลียดเพลงแล้วเหรอคะ
เพลง นอกจากเธอแล้ว ฉันก็ไม่ต้องการใครอีก แต่อย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ถูกต้อง เธอต้องคุมสติเอาไว้นะเพลง
ถ้างั้น กอดเพลงนะคะ กอดเพลงนะ นะคะ กอดเพลงนะคะคุณศาสตร์ กอดเพลงแน่นๆนะคะ นะ นะคะ
เธอต้องอดทนไว้นะ เธอต้องเอาชนะยานี้ให้ได้
ไม่อะ
เพลง เธอต้องกลับมาเป็นเพลงพิณคนเดิมนะ
ไม่เพลงร้อนค่ะ เพลงร้อน เพลงไม่รู้ว่าเพลงเป็นอะไรเพลงร้อนค่ะ เพลงร้อนค่ะคุณศาสตร์
เพลง เธอต้องคุมสติเอาไว้นะเพลง
ศาสตร์ ช่วยเพลงหน่อยนะคะ
ไม่นะเพลง เพลง เธอต้องคุมสติเอาไว้เพลง
คุณศาสตร์
ไม่นะเพลง เพลง เพลง อย่าทำแบบนี้เพลง เพลง
คุณศาสตร์ เพลงร้อนค่ะ เพลงร้อน ช่วยเพลงหน่อยนะคะ นะคะ นะ นะคะ นะ นะคะคุณศาสตร์ คุณศาสตร์ เพลงร้อนค่ะ เพลงร้อน กอดเพลงหน่อยนะคะ กอดเพลงหน่อยนะคะ
ดีขึ้นไหมเพลง หายร้อนแล้วใช่ไหม
คุณศาสตร์ อย่าทิ้งเพลงไปไหนนะคะ อย่าหนีไปไหนนะคะ
ฉันไม่ทิ้งเธอไปไหนหรอก
สัญญานะคะ ว่าจะอยู่กับเพลงตลอดไป สัญญาสิคะ สัญญาสิ ว่าจะอยู่กับเพลงตลอดไป ไม่ทิ้งเพลงไปไหน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ คุณจะไม่มีวันทิ้งเพลงใช่ไหมคะ
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องเรียวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลง ปีเก่าปีใหม่ ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำชีวิตให้ปลอดภัย จะอยู่